ไปด้วยหนึ่งงานดีๆค่ะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมเปิดงานท่องเที่ยวชุมชนวิถีย่านเมืองเก่า วิวาห์บาบ๋าภูเก็ต ยกระดับการจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและประเทศค่ะ โดยคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดชุมชนคุณธรรม ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งเป็น1ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีปี 2565 ณ ชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต และพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเสน่ห์ชุมชนวิถีย่านเมืองเก่า วิวาห์บาบ๋าภูเก็ตประจำปี 2565 โดยมีคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีการแสดงเชิดสิงโตไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณศาลเจ้าแสงธรรม และไปบ้านชินบัญชาเพื่อร่วมงานวิวาห์บาบ๋าภูเก็ต สาธิตพิธีแต่งงานคู่บ่าวสาว 5 คู่ พิธีผังเตยกน้ำชา ขบวนประเพณีวิวาห์บาบ๋าภูเก็ต ชมนิทรรศการองค์ความรู้ ชมการแสดงชุดระบำบาบ๋าลีลาอาภรณ์ค่ะ
โดยทางวท.ครับก็มุ่งมั่นขับเคลื่อนรวมทั้งผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยนะครับให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะด้านเทศกาลประเพณีสู่ระดับโลกครับจึงได้บูรณาการความร่วมมือกับทางจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเสน่ห์ชุมชนยนต์วิถีย่านเมืองเก่าวิวาห์บะบาภูเก็ตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับก็นำเอาอัตลักษณ์ที่โดดเด่นทางวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตมาเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ อีกทั้งวิวาห์บาบาภูเก็ตนั้นได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 16 งานเทศกาลประเพณีจากวท.นะครับที่จะมีการยกระดับให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศและนานาชาติต่อไปด้วยนะครับ
ในส่วนของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็มีการวางแผนในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกเดือนครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเราก็มีความยินดีที่จะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนทั้งในแง่ของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องขององค์ความรู้ความเป็นเครือข่ายแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงานนะครับก็ มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ในวันนี้ได้มีโอกาส ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานเทศกาลวิวาห์บาบาจังหวัดภูเก็ตขึ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เห็นถึงความโดดเด่นของจังหวัดภูเก็ตในแง่มุมของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งใน ต้องเรียกว่าเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับไม่ได้มาชื่นชมต่อธรรมชาติที่สวยงามในจังหวัดภูเก็ตอย่างเดียวดังนั้นจะเป็นสิ่งที่ประกอบกันครับในเรื่องของการท่องเที่ยวที่สามารถทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาได้ตลอดปีก็จะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตและก็ประเทศไทยมีการหมุนเวียนได้ตลอดโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้ก็ผ่อนคลายมาจากสถานการณ์โควิดมาแล้วนะครับในเรื่องของการเดินทางของนักท่องเที่ยวก็มีความสะดวกมากขึ้นนะครับเทศกาลประเพณีก็เป็นอีกหนึ่งใน การจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดการท่องเที่ยวครับทางกระทรวงวัฒนธรรมก็จะ ร่วม ในเรื่องของการจัดกิจกรรมแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อไปให้พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ในแหล่งวัฒนธรรมทั่วประเทศด้วยครับ
คุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าจังหวัดภูเก็ตเองเขาก็สามารถที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาเยือนในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆรวมไปถึงชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตด้วยซึ่งย่านนี้เป็นย่านการค้าที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีอย่างเช่นประเพณีวิวาห์บาบาภูเก็ตค่ะที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า100 ปีเป็นประเพณีที่สำคัญของบรรพบุรุษ2เชื้อชาติที่ฝ่ายชายก็คือชาวจีนส่วนฝ่ายหญิงก็คือคนท้องถิ่นภูเก็ตทั้งคู่ให้กำเนิดลูกครึ่งจีนคนท้องถิ่นที่เรียกว่าบาบา
อืม
ซึ่งเป็นคนกลุ่มสำคัญค่ะที่จะขับเคลื่อนให้เมืองภูเก็ตเจริญรุ่งหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะอาคารอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์ที่โดดเด่นการสร้างบ้านเรือนแบบชิโนยูโรเปียนรวมไปถึงเครื่องแต่งกายชุดพื้นเมืองที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และก็ความสวยงามของจังหวัดภูเก็ตด้วยล่ะค่ะ
อืม
สวยนะ
สวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะโอ้ จริงๆพวกเราเคยยกกองกันไปเป็นวันใหม่วาไรตี้สัญจรที่จังหวัดภูเก็ตก็สวมใส่ชุดบ้าบ่ายยะหยาแบบนี้ค่ะ
อืม โอ
ใช
คุณวิชม่พู่ สวยมากค่ะไปทุกครั้งประทับใจทุกครั้งนะคะ
สวยมาก
อืม